การกระทำที่เป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง กรณีศึกษา ผู้ช่วยหาเสียงกระทำความผิดในเวลาใดๆ ล้วนเป็นความผิดทั้งสิ้น นางเอ็นได้ทำสัญญาว่าจ้างเป็นผู้ช่วยหาเสียงของนางโอ ผู้สมัครสสกำหนดระยะเวลาทำงานในแต่ละวันตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา แม้ต่อมานางเอ็นให้เงินซื้อเสียงแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเวลา 22 นาฬิกานอกกำหนดระยะเวลาตามสัญญาจ้างหาเสียง แต่การให้เงินซื้อเสียงไม่ว่าจะกระทำในเวลาใด ล้วนเป็นความผิดทั้งสิ้น ซึ่งบุคคลที่กฎหมายห้ามมิให้กระทำรวมทั้งผู้สมัครและไม่ใช่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง เป็นการทุจริตการเลือกตั้ง กรณีนี้ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง เป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส พศ 2561 มาตรา 73 วรรค 1 วงเล็บ 1 ประกอบมาตรา 138 วรรค 1 กรณีนี้ศาลมีคำพิพากษา สั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งผู้สมัครรับเลือกตั้ง และสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งนางเอ็นผู้ช่วยหาเสียงผู้ใดเป็นเวลา 10 ปี นับแต่วันมีคำพิพากษา อ้างอิงจากเรื่องจริง รู้แล้วโปรดเลี่ยง การกระทำที่เสี่ยงผิดกฎหมายเลือกตั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง